สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ว่าเทศบาลกรุงเคียฟรายงานว่ากองทัพรัสเซียปฏิบัติการโจมตีทางทหารในหลายเขตของเมืองหลวงเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันครบรอบของการสถาปนากรุงเคียฟหรือเคียฟเดย์โดยการโจมตีซึ่งใช้อากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธเป็นหลักถือว่ามีจำนวนมากที่สุดนับตั้งแต่กองทัพรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการโจมตีครั้งที่ สิบสี่ ในเดือนพฤษภาคมเบื้องต้นมีรายงานมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สอง รายและได้รับบาดเจ็บอีก สาม รายจากการโจมตีครั้งนี้ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่โครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งในกรุงเคียฟด้วยขณะที่กองทัพยูเครนอ้างว่าการยิงสกัดโดรนอย่างน้อย ห้าสิบแปด ลำจาก ห้าสิบเก้า ลำรวมถึงโดรนกามิกาเซ่ของอิหร่านอย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่ากองทัพรัสเซียส่งโดรนเข้ามาจำนวนที่เท่าใดกันแน่อีกด้านหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านออกแถลงการว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเป็นบุคคลที่เสพโฆษณาชวนเชื่อและสื่อตะวันตกมากเกินไปเพื่อเรียกร้องขอความสนับสนุนทางทหารและการเงินจากกลุ่มประเทศตะวันตกให้ได้มากที่สุดเท่านั้นถ้อยแถลงดังกล่าวของอิหร่านเป็นการตอบโต้แถลงการของเซเลนสกี้ว่ารัฐบาลเตหะรานยังคงสนับสนุนและสมคบคิดการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนโดยนับตั้งแต่การสู้รบเปิดฉากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลเคียฟกล่าวว่ารัสเซียใช้อากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธรุ่นชาแฮนของอิหร่านไปอย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ลำ แม้นายฮอฟเซน อามีดาลาฟโดลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านเคยกล่าวว่ารัฐบาลเตหะรานมอบความสนับสนุนด้านทางอากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธให้แก่รัสเซียแต่เป็นการดำเนินการซึ่งเกิดขึ้นก่อนรัฐบาลมองโกเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครน